สวัสดีครับ พบกับพวกเรา AA&P Thai Electric ครับผม วันนี้นำสินค้าครับตัว Digital Phase Protection Relay ของคนไทยนะครับยี่ห้อ WIP ครับ รุ่น W-OP4 และ WPR3 ครับ Digital Phase Protection Relay นะครับคือเป็นรีเลย์สำหรับป้องกันความผิดพลาดจากไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟเกิน ไฟตก หรือไฟไม่เสถียรครับทีนี้เรามาดูกันครับ ผมเริ่มที่ตัว W-OP4 นะครับ แกะกล่องมานะครับผม อุปกรณ์ครับจะหน้าตาประมาณนี้ครับ จะเป็นลักษณะติดบนรางดินเร็วนะครับ แล้วก็มี terminal สำหรับไขน็อตต่างๆนะครับ หลักจะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนของระบบไฟ ตัวนี้ครับจะรุ่นเป็น 3 เฟส 4 สาย ก็จะมีไฟ 3 เฟสและ neutral 1ขาครับ แล้วก็ต่อขาวงจรรีเลย์ได้2 output ครับผม เป็นระบบ NONC ครับ 1 กับ 2 นะครับ ตัวการใช้งานครับคือจะสามารถป้องกันเรื่องของไฟเกิน ไฟตก และก็ไฟไม่เสถียรได้ แล้วก็รวมทั้งถึงในการตั้งส่วนของการหน่วงเวลาเปิดและปิดครับผม ต่อมาครับในส่วนของ WPR3 ครับ ตัวนี้ครับหลักการทำงานจะมีฟังก์ชันคล้ายกับตัว W-OP4 ครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีฟังก์ชันของ Phase Sequence Check ครับ ก็คือเช็คลำดับเฟสว่าเราต่อเฟสถูกไหม เช่นเราต่อเฟส1 2 3 ก็คือถูกต้องก็จะทำงานครับ แล้วต่อเฟสเพจครับเป็น 1 3 2 ตัวนี้จะ alarm โชว์ไปคำว่า PR ด้านหน้าครับผม ซึ่งการ wiring และการใช้งานจะเหมือนกัน W-OP4 ทุกประการครับ ต่อไปเราไปที่ส่วน setting กันเลยครับผม ในส่วนการ setting นะครับ ตัวนี้ก็คือเราต่อไฟ 3 เฟสเข้าไปนะครับ รุ่นนี้จะเป็น 3 เฟส 4 สายนะครับ แล้วก็ต่อลายทั้ง 3 ลายนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ พอเราต่อปุ๊บนะครับ เราก็ใช้งานนะฮะโดยการตั้งค่าของ over voltage under voltage แล้วก็ไฟ unbalance ครับ ขั้นแรกนะครับ เรากดที่ปุ่ม set ครับ ไฟจะติดที่สถานะที่ OV ครับ ก็คือ over voltage ก็คือถ้าไฟเกินเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดตัวนี้จะทำงานนะครับ ก็คือค่าตั้งอยู่ที่ 10-20% ครับ ตัวนี้ default ที่ 12 ครับ เราสามารถปรับค่าในการปรับปุ่มขึ้นลงได้ครับ ไม่ได้ค่าที่ต้องการครับ กดปุ่มเซตครับ ต่อไปจะเป็น under voltage ครับ ก็คือแรงดันไฟตก ก็คือถ้าไฟตกเกินเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด ตัวรีเลย์ก็จะทำงานนะครับผม ก็คือตัวนี้ตั้งได้ที่ 2-20% ครับ แล้วการกดปุ่มขึ้นเหมือนเดิมครับผม ตั้งตามต้องการเลยนะครับ พอได้ค่าที่ต้องการครับ กดเซตครับ ต่อไปจะเป็น unbalance ครับ unbalance คือถ้าเฟสอื่น มีการตกหรือว่าไฟมีการเปลี่ยนแปลงที่มันต่างกันมากเกินไปนะครับ มันก็จะทำงานเช่นกัน โดย unbalance ก็ตั้งเปอร์เซ็นต์ได้ที่ 2-20% ครับ โดยการนะครับ กดที่ปุ่มขึ้นลงครับเพื่อปรับครับ เมื่อได้เลขที่ต้องการครับ เราก็กดเซตครับผม ต่อไปครับ T off T off คือเวลาเกิด 3 เหตุการณ์ข้างบนไม่ว่าจะเป็นไฟเกิน ไฟตกหรือไฟไม่เสถียรนะครับ มันจะมีการหน่วงเวลาครับได้ที่0ถึง5วินาทีนะครับ ก็คือเราตั้งเวลาไว้เนี่ย มันจะทำการหน่วงเวลาก่อนแล้วจะทำการตัดวงจรนะครับ โดยการกดปุ่มขึ้นปรับได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วกดเซตครับ ตัวสุดท้ายครับ T on คือเวลาไฟกลับมาปกติแล้วรีเลย์จะตัว protection relay นะครับจะทำงานกลับมาปกติ เป็นเวลาได้เรื่องได้ตั้งแต่0ถึง15 นาทีนะครับ ก็คือถ้าเวลากลับมาปกติแล้วจะหน่วงเวลานิดหน่อยก็ได้ครับและค่าที่ต้องการกดเซตครับ อันนี้คือส่วนของการตั้งค่าเรื่องของ protection ต่างๆครับ ทีนี้ครับ รุ่นนี้ครับจะเป็นแรงดันไฟ 3 เฟสได้ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือกด input ค้างครับ มันจะมีให้เลือกตั้งแต่ 380 โวลต์ 400 โวลต์ แล้วก็ 410 โวลต์นะครับ อันนี้ผมเลือก 400 โวลต์นะครับ ก็เลือก 40 วิธีการเลือกนะครับ ให้กดปุ่ม input V ไปเรื่อยๆครับ จากนั้นกดค้างครับ พอกลับมาที่ on ครับ ก็คือสามารถใช้งานปกติครับ ทีนี้ครับทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบการ unbalance หรือไฟไม่เสถียรนะครับ ผมขอดึงลาย 3 ออกนะครับ จะพบว่านะครับไฟสถานะนะครับ จะติดอยู่ที่ UB ที่ unbalance แล้วก็โชว์เปอร์เซ็นต์การตั้งค่าครับ พอเราดันกลับไปไฟกลับมาปกติครับผม ก็จะกลับมา on ครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดเหตุการณ์ตอนที่เราไม่อยู่แล้วเรากลับมาดูเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เวลาอยู่ที่หน้า on นะครับ กดปุ่มขึ้นหนึ่งครั้งครับ จะแสดงสถานะ alarm ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับผม ส่วนตรงการตัวใช้งาน PR3 ครับ จะใช้งานเหมือนกันครับ ต่างแค่ว่าถ้าจะมีเรื่องของการ phase sequence คือ ถ้าสมมติเราเป็น line 1 line 2 line 3แล้วต่อเฟสไม่เรียงลำดับ เช่นเราต่อ line 1 line 3 line 2ตัว phase sequence นะครับ จะขึ้นคำว่า PR ครับ ตรงนี้ก็จะทำให้กดใช้งานไม่ได้แล้วก็เป็นการบล็อกไว้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ test ฟังก์ชัน phase sequence ของตัว WPR3 ครับ ตัวนี้ครับถ้าเฟสไม่เรียงนะครับ เช่นลาย1แล้วเป็นลาย3ลาย2ครับ มันจะขึ้น alarm นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ต่อลาย1ลาย3ลาย2ครับ ตัวนี้ครับจะขึ้นเตือนเป็น PR ครับ ก็คือเฟสไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ครับผมจะสลับสายนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับ เป็น 1 2 3 นะครับ สักครู่นะครับผม ตอนนี้เฟสผมเป็นลาย1ลาย2ลาย3นะครับ ผมจะทำการเปิดให้เป็นปกตินะครับผม จะพบว่าครับตัวนี้จะกลับมาสถานะ on ครับผม ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ โดยฟังก์ชันอื่นครับจะเหมือนกับ W-OP4 ครับ โดยตรงนี้นะครับเป็นฟิวส์พื้นฐานนะครับ ตัวนี้ทางเราก็มีจำหน่ายนะครับ เป็นชุดละ 70 บาทครับผม ก็สามารถติดต่อทางพวกเราได้เลยครับผมตามช่องทางการติดต่อครับ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการ setting นะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้ที่พวกเรา AANP Thai Electric ครับผม